สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พบพ้อกันรอบค่ำค่ะพี่น้อง จากข้อความนี้ที่บอสโพสต์เมื่อสองชั่วโมงค่ะพี่น้องค่ะ รักและห่วงลูกมาก อย่าลืมใส่คาร์ซีทให้ลูกแน่ล่ะ รักและห่วงลูกมาก อย่าลืมใส่คาร์ซีทให้ลูกแน่ล่ะ แล้วก็มีอีโมจิยิ้มสามตัวนะคะพี่น้องน่ารักมาก โพสต์ถึงใครไม่รู้โพสต์ลอยๆ แต่ว่าอีกเพจหนึ่งที่เพิ่นนำมาโพสต์ก็คือของเลดี้นะคะพี่น้องเลดี้ก็โพสต์เหมือนกันเกี่ยวกับข้อความของบอสบิ๊กแล้วก็นำไปแปะภาพนะคะพี่น้องเป็นภาพภาพหนึ่งที่น้องกำลังนั่งอยู่ในรถที่มีเบาะสีแดงแล้วก็ข้างหลังยังไม่แกะพลาสติกออกนะคะพี่น้องเห็นน้องทั้งสองคนนั่งอยู่ในท่าสบายแหละแต่ว่าไม่มีคาร์ซีท save ตัวน้องนะคะพี่น้องบอสเล่าหูนะคะพี่น้องบ่แม่นว่าทำงานหลายซื่อๆเด้บอสบิ๊กนะคะพี่น้องหูกว้างตาไกลหูไวตาไวเรื่องลูกไม่ทิ้งเหมือนที่ให้คำสัตย์ปฏิญาณนั่นแหละเรื่องเล็กๆน้อยๆเราเนี่ยเราเบิงละเอียดยิบแล้วก็ห่วงทุกอิริยาบถนั่นแสดงว่าห่วงใยลูกตลอดดูแลลูกตลอดส่องลูกตลอดจึงได้เห็นว่าขณะที่เดินทางนั่งบนรถเนี่ยลูกไม่ safety เลยลูกไม่ปลอดภัยเลยคำว่าปลอดภัยของเราก็คือเราอยากให้มีคาร์ซีทเนาะค่ะพี่น้องเนาะกันกระแทกกันโยกกันเยกกะเป็นความอดเป็นห่วงบ่ได้ของคนที่เป็นพ่อค่ะพี่น้องค่ะบางคนก็บอกว่าปานนั้นว่ารักลูกการกระทำตรงกันข้ามกันนะคะพี่น้องคาร์ซีทซื้อบ่ได้แต่ว่ารองเท้าให้หลัวสามารถซื้อได้อันนี้ก็น่าคิดนะท่านนี้ก็บอกว่าไหนบอกว่ารักลูกมากแต่การกระทำตรงกันข้ามนะคะพี่น้องเตือนหน่อยก็ดีค่ะนะคะพี่น้องท่านนี้ก็บอกว่าอยากเห็นป้อนข้าวลูกอย่างจริงจังเหมือนที่พ่อเขาป้อนลองดูนะคะพี่น้องป้อนข้าวลูกแบบจริงใจให้เบิ่งจักเทื่อแน่นะคะพี่น้องเห็นตั้งแต่ป้อนผัวกินข้าวเช็ดขี้หูขี้ดังขี้ตาให้คักให้คักก็ลูกเจ้าของนะคะพี่น้องท่านนี้ก็บอกว่าคาร์ซีทแค่นี้ซื้อไม่ได้แต่ซื้ออย่างอื่นให้หลัวได้โดยเฉพาะรองเท้านี่ซื้อได้นะคะพี่น้องโอ้ท่านนี้มาแบบยาวเลยค่ะพี่น้องบอกว่ารักลูกมากเราอยากเห็นภาพที่เคยเห็นพ่อเขาทำจังเลยค่ะวันนี้พ่อไม่ได้ทำให้แล้วไหนๆแม่ลองเอาลูกเข้านอนพาลูกแปรงฟันล้างหน้าทำผมแต่งตัวป้อนข้าวให้ลูกเป็นแม่ที่รักลูกแม่ที่อบอุ่นน่ะไม่ใช่แค่ถ่ายคอนเทนต์อยากให้ทำจริงๆจังๆอยากเห็นมากๆเลยค่ะคงจะน่ารักน่าเอ็นดูมากไหนลองทำดูสิคะอ่าเพราะทุกวันนี้เห็นแต่นั่งกินข้าวข้างผอชอ ถ้าวันไหนทำได้จะมีคนชื่นชมเยอะแยะเลยค่ะ ลองทำดูนะคะ ไม่มีอะไรเสียหายนะคะ ลูกแค่สองคนตอนนี้งานไม่ค่อยมี ลองเอาเวลาไปให้ลูกนะ แม่เลี้ยงเองได้สบายอยู่แล้วค่ะนะคะ ท่านนี้ยาวและก็ได้สาระด้วยนะคะพี่น้องอ่ามาเบิงฝากฟังของเลดี้โพสต์จักหน่อยขอคอมเมนต์ของ เอฟ ซี แฟนคลับเยอะมากค่ะพี่น้องเยอะจริงๆ ปล่อยให้เด็กนั่งหลังสองคนสองต่อสองซะด้วย ท่านนี้ก็บอกว่านั่งหลังดีแล้วจ้าแต่ต้อง safe กว่านี้ตระหนักให้สูงสุดเพราะลูกคือดวงใจ เวลาลูกนั่งไม่สุภาพหาอะไรมาปิด ให้น้องด้วยนะคะ แต่มัวแต่นั่งจุดๆๆอยู่ข้างกันนะจักอีหยังมุนอุ้ยปุ้ยนะคะพี่น้อง ท่านนี้ก็บอกคือกันค่ะพี่น้องว่าลงทุนกับลูกแน่ใส่ใจความปลอดภัยของลูกแน่นะคะพี่น้อง มาอันดับหนึ่งในเด้อลูกนั่นนะอย่ามาอันดับสองอันดับสามหลายบัดอย่างอื่นคือใส่ใจดีแท้นะคะพี่น้องโอ้คอมเมนต์ยาวเลยนะคะพี่น้องท่านนี้ก็บอกว่าผู้ใหญ่บ้านเตือนเพราะว่าเล่ารักลูกห่วงลูกของเราเพราะมันเป็นเรื่องจริงความปลอดภัยแต่พวกติงปยอ ของแม่นางเนี่ยเอามาแขวะเอามาแขวนเอามาดาสนุกปากมันบ่ถูกนะคะเกิดเรื่องขึ้นมาแล้วมันจะบ่ดีนะคะพี่น้อง safety ไว้ก่อนปลอดภัยไว้ก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะผู้ใหญ่บ้านเล่าเว้าถูกนะคะพี่น้องอยากให้ซื้อคาร์ซีทหรือว่าอยากให้น้องมีคาร์ซีทนั่งบางคนก็บอกว่ารถเพิ่นไม่อยู่ย่านถลอกอีหยังประมาณนี้นะพี่น้องก็หลายต่อหลายความคิดเห็นนะคะล้วนแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีห่วงใยลูกทั้งสองนะคะพี่น้องบอดบิ๊กเล่าหูกว้างตาไกลค่ะพี่น้อง เรียกได้ว่าใส่ใจอยู่ตลอดเวลาถึงแม้ว่าช่วงนี้เราสิบ่เว้าถึงนะคะพี่น้อง แต่ว่าเราก็บ่ได้ละสายตาจากลูกนะคะพี่น้องผู้ใดสิบ่เป็นห่วงลูกสายรักสายสัมพันธ์นะคะพี่น้อง พ่อแม่ลูกฮักลูกอยู่แล้วนะคะพี่น้องมันเป็นความรักความผูกพันเป็นความรักระหว่างสายเลือดเนาะค่ะพี่น้องเนาะจังที่บอสบิ๊กเราได้ห่วงเราอดบ่ได้อีหลีเราก็เลยโพสต์ไปลอยๆนะคะพี่น้องเพิ่นก็เบิ่งกันอยู่แล้วล่ะหวังว่าคงสิ อ่าเห็นนะนะคะพี่น้องเพิ่นต้องเห็นแล้วล่ะค่ะพี่น้องอย่างน้อยก็ได้เตือนกันเนาะพี่น้องเนาะด้วยความห่วงใยและปรารถนาดีจากหัวอกคนเป็นพ่อบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะพี่น้องแอดก็เลยนำมาฝากพี่ต้นน้องนะคะพี่น้องว่า แกก็ยังรู้สึกว่าห่วงลูกนะคะพี่น้องตลอดเวลาสำหรับบอสบิ๊กแม้นกระแสหรือดราม่าจะถาโถมอย่างไรบอสปล่อยผ่านสำหรับลูกคือแก้วตาและดวงใจดังโพสต์ที่เห็นวันนี้ค่ะพี่น้องนั่นล่ะค่ะพี่น้องคือสิ่งที่บอสบิ๊กเราเฮ็ดได้ในขณะนี้ก็โพสต์ไปนะคะพี่น้องเพื่อว่าเพิ่นสิเห็นเนาะเพิ่นสิเข้าใจแล้วก็ห่วงใย ในลูกอันเป็นแก้วตาดวงใจนะคะพี่น้องจังได้พ่อแม่ลูกก็คือสายรักสายสัมพันธ์เป็นห่วงวัฏสงสารค่ะพี่น้องแอดก็เลยนำเสนอให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้รับฟังกันค่ะพี่น้องเอาละค่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้แอดขอตัวลาไปก่อนพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเราพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องวันนี้โชคดีมีความสุขลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ